รวยเงินล้านยกครัวสี่วันเกิด เตรียมรับเงินถุงเงินถัง ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู มีโชคลาภจัดหนักจัดเต็ม อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ด้านโชคลาภเงินทองจะมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำที่ดีเกี่ยวกับการเงิน รวมถึงช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ทำให้การเงินของคุณเกิดความราบรื่นขึ้น ขอแนะนำให้เดือนนี้ทำบุญกับวัด บริจาคค่าน้ำค่าไฟโรงพยาบาล หรือทำบุญเกี่ยวกับเด็กยากไร้ จะช่วยทำให้คุณนั้นเกิดความราบรื่นขึ้น การเงินจะมีเงินเข้ามาภายในเร็ววัน ได้หยิบจับเงินก้อนโต หรือมีเงินพิเศษเข้ามา จะได้กินดีอยู่ดีมากยิ่งขึ้น อันดับสองสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ การงานเติบโตและได้รับการขยับขยายที่ดี และมีเกณฑ์วางแผนถึงงานในอนาคต ซึ่งคุณจะประสบความสำเร็จ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แต่ระมัดระวังให้ดี ยิ่งงานเยอะ ปัญหาอาจจะเยอะได้ หลังจากนี้คุณจะได้ขยับขยายกิจการ ซึ่งจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน การเงินดี ค้าขายรวย คนทำงานประจำก็จะได้ขยับตำแหน่งที่สูงขึ้น มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ร่ำรวยขึ้น อันดับสามสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ เดือนนี้จะได้รับข่าวดีเข้ามาให้ชื่นใจ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับงานที่เกินความคาดหวัง ความสำเร็จและชื่อเสียงเงินทองกำลังจะมีเข้ามาเยือน ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยหนุนหลัง และเป็นกำลังใจที่ดี สามารถสนับสนุนคุณได้ ช่วงนี้ผลงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษ มีโอกาสได้รับโบนัสก้อนโต สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันพุธ การเงินโดดเด่นมาก จะมีเงินเดือนเพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือช่วงนี้จะมีเงินเก็บ มีความมั่นคง แถมเร็วๆนี้จะมีการวางแผนในเรื่องของการเงิน ซึ่งเงินในอนาคตจะเกิดขึ้นโดยง่าย และมีเกณฑ์ ซึ่งคุณนั้นจะได้ลงทุนหรือจับจ่ายใช้สอยคล่องตัว เงินทองจะมากองตรงหน้า ธุรกิจต่างๆที่หยิบจับอยู่ตอนนี้ จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ หากใครวางแผนที่จะเปิดธุรกิจใหม่ๆ ให้รีบลงมือทำ และขยัน อดทน ตั้งใจทำให้เต็มที่ แล้วผลลัพธ์จะออกมาดีเกินคาดอย่างแน่นอนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ